เชื่อว่าทุกคนได้เห็น Suzuki Alto Lapin ตามเพจต่างๆใน Facebook กันแล้ว คราวนี้ก็จะมีรุ่นย่อยใหม่นะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าใหม่สไตล์เรโทรเช่นเคย มาดูกันว่าปรับจากรุ่นเดิมตรงไหนบ้าง และเขาบอกก่อนว่ายังขายที่ญี่ปุ่นเท่านั้นเหมือนเดิมเช่นกัน สำหรับหน้าตาภายนอกนะครับสิ่งที่เปลี่ยนอย่างชัดเจนก็คือกันชนหน้าทั้งแผงเลยนะครับ นอกจากไฟหน้าครับก็จะมีการตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมแต่ยังคงเป็นโคมโปรเจคเตอร์ LED เช่นเคย พร้อมกับกระจังหน้านะครับสไตล์ใหม่เลยก็คือ ด้านบนนะครับก็จะเป็นช่องรูระบายอากาศและด้านล่างนั้นก็จะ แปลงเป็นปากด้วยนะครับโดยจะมีโครเมียมตกแต่งที่เป็นแบบวงกลม แล้วก็จะมีเส้น ซึ่งน่าจะคล้ายๆกับกระต่าย ซึ่งจะเป็นตราสัญลักษณ์ประจำรุ่นลาแปงอยู่นะครับกันชนหน้าก็จะเป็นการทำช่องดักลมเป็นแบบวงรีแล้วก็จะมีเส้นตรงกลาง ส่วนด้านท้ายนั้นบอกเลยนะครับว่าดีไซน์นั้นเหมือนเดิมทุกประการ สิ่งที่ต่างนั้นครับก็คือเท่ากับว่าดีไซน์ภายนอกนะครับก็จะไม่มีโลโก้ซูซูกิให้เห็นอีกต่อไป และถ้าสังเกตดีๆจะพบว่ามีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างอีกด้วยเช่นกัน รุ่นต้นฉบับนั้นไม่มีมาให้นะครับ ส่วนล้อนะครับจะมีให้ทั้งสองแบบทั้งล้ออลลอยขนาด 14 นิ้ว และล้อกระทะพร้อมฝาครอบขนาด 14 นิ้ว แต่สงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไมลายล้ออลลอยนั้นถึงเหมือนกับล้อกระทะได้ก็ไม่รู้เนาะ โทนสีนะครับก็จะมีเรื่องทั้งแบบโทนสีเดียวตลอดทั้งคัน แต่สังเกตดีๆนะครับว่า จะไม่มีสี grayscale เลย ต่อให้ที่เห็นมุมขวาล่างนั้นก็เป็นสีขาว แต่ชื่อจริงๆนั้นก็คือ Soft Beige Metallic นะครับ สีที่เหลือก็จะมีทั้งสีครีมเข้มนะครับ ชื่อว่า สีกากี สีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะครับ เรียกได้ว่าก็จะมีสีที่ดูมุ้งมิ้งเหมือนกัน และสี two-tone แน่นอนนะครับว่าก็ต้องมีด้วยเช่นกันนะ ก็จะมีหลังคาสีเบจอ่อนๆจนเหมือนสีขาวกับหลังคาสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีเขียวกากีนะครับ ก็จะได้ทั้งสองสีเลย แต่ถ้าเป็นสีชมพูกับสีเบจอ่อนๆจนเหมือนสีขาวนะครับ ก็จะได้หลังคาสีน้ำตาล และในทางเดียวกัน ถ้าเป็นสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินก็จะได้หลังคาสีเบจอ่อนๆจนกลายเป็นสีขาวนะครับ เข้ามาที่ภายในกันนะครับ แน่นอนว่าลายไม้นั้นยังคงอยู่เช่นเคย แต่ที่เปลี่ยนไปจากรุ่นต้นฉบับนะครับก็คือ บริเวณแผงแอร์นะครับก็จะแต่งด้วยสีดำจากเดิมที่เป็นสีเบจพร้อมกับคำว่าลาแปง LC พวงมาลัยนะครับก็จะหุ้มหนังด้วยสีน้ำตาลผสมกับสีเบจนะครับพร้อมกับโลโก้สีแดงเพื่อเอาใจสายหรูเลยทีเดียว ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงแบบจอสัมผัส แอร์ออโต้ที่มีปุ่มที่ดูกลมกลืนกันพร้อมจอดิจิตอลและระบบกรองอากาศ nanoe ก็มาตรวัดนะครับที่มีจอแสดงผลการขับขี่ MID ที่เป็นแบบจอขาวดำแต่ฟังก์ชันนั้นเยอะกว่าจอสีบางรุ่นเสียอีกพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย แผงบังแดดนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้ และช่องเสียบ USB ทั้ง Type A และ Type C เรียกได้ว่าออปชันพื้นฐานนั้นก็ครบครันในระดับหนึ่ง ส่วนเบาะนั่งนะครับก็จะมาเป็นแบบ two-tone เลย ทั้งโทนสีและก็ลายนะครับ โทนสีนั้นก็คือโทนสีน้ำตาลสีดำและลายนั้นคือเบาะข้างบนนั้นก็จะเป็นเบาะหนัง และเบาะข้างล่างนั้นก็จะเป็นแบบเบาะผ้า ซึ่งจะมาแนวสไตล์เป็นผ้ากระสอบเรียกได้ว่ามาแนวเรโทรตามสไตล์ลาแปงที่ทำตลาดมาตั้งแต่ปี 2002 เลยทีเดียว เพราะทั้งทำหลังคาด้านบนสไตล์เรโทรอีกด้วยเช่นกัน เมืองเดิมนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 660 ซีซี 3.2 วาล์วแรงสุด 52 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที แรงบิด 60 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที มีแค่เกียร์อัตโนมัติ CVT และขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นย่อยนะครับก็จะมีเครื่องถึง 2 รุ่นย่อยในกันคือรุ่น L แล้วก็รุ่น X นะครับ มีทั้งขับ 2 และขับ 4 ซึ่งราคานั้นรุ่น L จะอยู่ที่ 300,000 ปลายๆและรุ่น X นะครับก็จะอยู่ที่ 400,000 ต้นๆ ในเบื้องต้นนะครับก็ทำตลาดเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น แต่เมืองไทยนั้นน่าเสียดายว่าอาจจะไม่ได้ทำตลาด แต่มีโอกาสสูงที่จะนำรถมาโชว์เพื่อดึงดูดความสนใจให้ลูกค้าก็เป็นได้นะ แต่ถ้าเกิดอยากได้จริงๆนั้นต้องรอดูว่าผู้นำเข้าอิสระนั้นจะนำเข้ามาให้อีกหรือเปล่า เหมือนกับสมัยอัลโต้ช็อกโกแลตนะครับ ซึ่งจะทำตลาดในปี 2015 ทั้งนี้นะครับลองดูกันว่ารถรุ่นต่อไปที่จะมาเล่านั้นคืออะไร ต้องมาชมกันนะครับ สวัสดีครับ